ผมพาไปดูอีกข่าวหนึ่งนะ นี่ฮะ Foxconn นะฮะผู้ผลิต iPhone เจ้าดังนะครับ แล้วก็ ประกาศเพิ่มแล้วนะ ประกาศเพิ่มเติมนะ ว่าจะมีแผนนะครับที่จะ ลงทุนอีก 700 ล้านนะครับดอลลาร์นะครับที่อินเดียเพื่อจะสร้างแผนนะ Chip from China นะครับ คือปัจจุบันเนี่ยต้องบอกว่า Foxconn เนี่ยก็มี plant หรือมีฐานการผลิตที่ประเทศจีนอยู่แล้วนะครับ แต่ไม่ใช่ประเทศจีนประเทศอินเดียอยู่แล้วนะครับ แต่ฐานการผลิตที่ประเทศอินเดียเนี่ยต้องยอมรับนะว่ามันคือเครื่องเก่า เครื่องเก่าที่อยู่ที่จีนเนี่ยแหละนะครับ แล้วก็พอเวลา iPhone มันออกโมเดลใหม่ใช่ไหมโมเดลใหม่ ไอ้โมเดลเก่าๆเนี่ยมันก็มีเครื่องอยู่ใช่ไหมก็ไม่มีที่นะ ก็ยกเครื่องเก่าเนี่ยแหละไปผลิตกันที่เขาเรียกว่าที่อินเดียนะงั้นอินเดียจะเป็นฐานการผลิตเรียกว่าอะไรอะ iPhone รุ่นเก่าๆอะนะ ก็ถามว่าเป็นของ Foxconn ไหมเป็นของ Foxconn แต่ว่าก็จะเป็นรุ่นเก่าๆนะครับ แต่ล่าสุดเนี่ยดูเหมือนจะมีแผนนะครับ ย้ายไอ้รุ่นใหม่รุ่นเก่าเนี่ยไปให้หมดเลยนะครับ700 ล้านนะฮะลงทุนที่อินเดียแล้วก็จะย้ายทั้งหมดไป making latest iPhone in India ก็ ต่อไปนี้เขาจะถ้ามันเป็นจริงแล้วย้ายไปสำเร็จนะ ต่อไปนี้ซื้อ iPhone ก็ made in India เรียบร้อย ไม่ใช่ made in China นะครับ ภาพความขัดแย้ง decouple มันเริ่มส่อเค้าจะจัดระเบียบโลกใหม่หนักขึ้นทุกวันนะเพื่อนๆ อะไรอะไรที่มันเคยอยู่มานานๆ อยู่มาสักพักจนเหมือนจะเป็นมาตรฐานของโลกเนี่ย มันถูกสับสลับสับเปลี่ยนหมุนเวียนไปหมดแล้วนะฮะ ตอนนี้ก็ โรงงานโลกอย่างจีนเนี่ยมันก็เริ่มมีไหลออกเรื่อยๆเลยนะ ตอนนี้ก็ไหลออกเรื่อยๆ แล้วมันก็ จะเข้าไปสู่จุดสมดุลใหม่แล้วกันนะ ผมใช้ว่าจุดสมดุลใหม่ที่กำลังจะเกิดขึ้น แล้วก็ท้าทายพอสมควร ทั้งนี้ทั้งนั้นรวมถึงการเขาเรียกว่าอะไร รวมถึงการปฏิวัตินะอุตสาหกรรมปฏิวัติอุตสาหกรรมปฏิวัติเศรษฐกิจของจีนที่กำลังจะเกิดขึ้นด้วยนะ เดี๋ยวเราไปเจาะรายละเอียดกันว่ามัน น่าสนใจแค่ไหนนะเดี๋ยวผมต่อบลูทูธแป๊บหนึ่ง โอเค ประมาณนั้นละกันนะครับสำหรับข่าวนี้ก็จับตา Foxconn กันไว้นะครับ มีข่าวเกี่ยวกับประเทศไทยด้วยนะบลูมเบิร์กลงผมก็เลยแบบ <laughs> เอามาหน่อยก็ยังดีนะฮะ มีการรายงานครับจากบลูมเบิร์กบอกว่า Thailand นะครับ target 57 billion investment in green นะครับ tech sector นะครับ ประเทศไทยมีการตั้งเป้าไว้ว่าจะได้รับเงินลงทุนเนี่ย จะมีการเข้ามาลงทุนของนักลงทุนต่างชาติเนี่ยจำนวนประมาณสัก 57 billion นะก็ประมาณ 57,000 ล้านโอ้ดอลลาร์สหรัฐนะ ในธุรกิจที่เป็นธุรกิจสีเขียวนั่นเองหรือ Green Energy นะครับ เช่นพวก Electric Vehicle Smart Electric Electronics นะครับพวกเนี้ยนะฮะก็ ภายในปีAnd Sustainable Economies ภายในปี 2030 นะ มันก็เป็นแผนที่ท่านประยุทธ์เนี่ยไปสัญญาเอาไว้นะว่าเราจะต้อง go green sustainable SDG ผ่านหมดเนี่ยภายในปี 2030 นะฮะ สารภาพว่าปีนี้ล่วงเลยไปปี 2023 แล้ว ไม่เห็นอะไรเลยฮะ <laughs> เอาแบบตรงๆนะ ไม่เข้าข้างทั้งนั้นอ่ะ ไม่เห็นอะไรเลยฮะ ไม่ ยังมันดูมืดมนมากเลยว่ามันจะไป 2030 แบบที่สัญญาไว้ได้อย่างไรนะฮะ สัญญาไว้อะได้ ไอ้คนสัญญาสัญญาแต่คนภาคปฏิบัติเนี่ยก็ปวดหัวกันอยู่พอสมควรนะฮะ ก็ต้องดูแหละว่า มัน <laughs> จะจำได้ไหมนะ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็มีการคาดการณ์ว่าถ้าเปิดประเทศนะอำนวยความสะดวกให้กับนักลงทุนต่างชาติอะไรเงี้ยก็จะมีเม็ดเงินไหลเข้ามานะครับ 57,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐ ไม่น้อยนะ ไม่น้อยกับการพัฒนาทุกๆอย่างให้เป็นโลกสีเขียวนะครับ The fresh investment may generate 625,000 นะครับคือ 625,000 job เลยนะครับ เงินลงทุนระดับนี้นะ 57,000 ล้านดอลลาร์นะ ไม่ใช่ 57,000 ล้านบาทด้วยนะ 57,000 ล้านดอลลาร์เนี่ยคิดว่าจะสร้างงานให้กับประเทศไทยได้ประมาณ 625,000 นะ ผมก็ไม่รู้ว่าใครประเมินตัวเลขนี้นะ นั่นแหละ <laughs> ก็ ไอ้ 57 เนี่ยมันจะได้ถึงหรือเปล่าก็ต้องไปดู milestone กัน แล้วก็จะ generate การจ้างงานได้ขนาดนั้นจริงไหมนะครับ add it ประมาณ 1.7 trillion บาทนะครับ โอ้โห trillion เลยนะ Nation Gross GDP ของเราเนี่ยก็จะขึ้นไปอีกประมาณ 1.7 trillion บาท ก็ ประมาณนั้นนะ ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะเป็นอย่างนั้นหรือเปล่า <laughs> ก็หยิบมาให้ดูครับ มันมีรายงานของ ข่าวเกี่ยวกับประเทศไทยนะครับ เรื่องของการทำไอ้ธุรกิจสีเขียวเนี่ยมันจะเกิดขึ้นหรือเปล่า แต่ว่าส่วนตัว ไกด์ฮะมันยังไม่เห็นมีอะไรเป็นรูปธรรมเลยนะฮะ ไม่เห็นเป็นรูปธรรม รถ EV ก็ยังผลิตเองไม่ได้นะ ยังต้องใช้โควต้านำเข้ามาก่อนเดี๋ยวผลิตคืนนะ แต่ว่าก็มันก็มีทิศทางที่ดีอะ แต่สัญญาไว้เยอะไง แล้วมันต้องปี 2030 อะ มันต้องเร่งแล้วนะ มันต้องเร่งแล้ว แต่ดูเหมือนว่าจะต้องไปโฟกัสเรื่องเลือกตั้งกันก่อนนะ <laughs>